ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งตัว คีบฉลามนะครับ คีบฉลามนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณคลื่นวิทยุนะครับ โดยเปลี่ยนจากเสาอากาศเดิมนะครับ รุ่น นิสสันนาวาร่า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมมานะครับ ด้านในนะครับสังเกตง่ายๆนะครับจะมีแผงรับสัญญาณ นะครับแผงรับสัญญาณคลื่นวิทยุอยู่นะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีสายต่อสัญญาณให้จากจุดต่อเดิมนะครับส่วนอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีน็อตสกรูนะครับ นะฮะน็อตสกรู เป็นสตัดนะครับ แล้วก็น็อตตัวเมียมาให้ แล้วก็มีกาว สาม เอ็ม นะครับมาให้ นี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องทำความสะอาด บริเวณที่เราจะติดตั้งก่อนนะครับไม่ให้มีฝุ่นไม่ให้มี รอยคราบอะไรนะครับ หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับก็ทำการขัน นะครับตัวเสาสัญญาณเดิมออกได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะ เกลียวขันเป็นอย่างนี้นะฮะ เกลียวขันนะครับ เกลียวขัน แล้วก็ เราก็ใช้ ตัวสตัดที่แถมมาให้นะครับสตัดที่แถมมาให้นะครับ ทำการขันลงไปได้เลยนะครับ การขันลงไปได้เลยครับ ไปได้เลย แล้วก็ ใช้แหวะใช้ น็อตนะครับ ขันอีกทีขันเข้าไปอีกทีนึงครับ เพื่อเป็นตัวล็อกนะครับ อ่า ตอนนี้ผมไม่ได้เตรียมไขควงมาให้ด้วยนะครับแต่ผมจะใช้พวงกุญแจที่มันเป็นลักษณะ แบนอย่างนี้นะครับขันให้ตึงมือนิดนึงนะครับ อ่ะโอเค มือแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการ ใส่ตัว สัญญาณตัวนี้นะครับเข้าไป แต่ก่อนอื่นนะครับ เราลองใส่ก่อนนะครับเราลองครอบดู โอเคไหมนะครับ โอเคก็ลองจัดดูนะครับว่าจะอยู่ตำแหน่งไหน นะครับ โอเคเราได้ตำแหน่งแล้วดังนั้นเราก็จะมาทำการติด เทปกาวสองหน้านะครับของ สาม เอ็ม กันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดเทปกาวสองหน้าของ สาม เอ็ม ก่อนนะครับ การวางติดเลยนะครับ ถอยครับ ค่อยติดไปทีละด้านนะครับ เป็นเร็วมากนะครับ ให้กึ่งกลางพอดี ค่อยติดนะครับ อ่านะครับพอติดไม่ได้เข้ารูปนะครับ ก็รีดครับแน่นครับ แน่นนะครับ อ่าแน่นนะครับ ได้แน่นแล้วก็ทำการลอก สายชั้นที่สองออกนะครับ อ่า เราก็ทำการขันน็อตเข้าไป จริงแล้วเราลอกที่หลังมันจะลำบากนิดนึงนะครับ มันต้องตัดออกนะครับ เพราะมันจะติดสาย แล้วก็ถือไว้ก่อนครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขันเข้าไปครับ อืม โอเคนะครับ แน่นแล้ว อ่ะ ผมจะเล็งแล้วนะครับ เล็งให้ตรงให้กึ่งกลางนะครับ มันจะมีคีบ มันจะมีร่องหลังคาอยู่นะครับ เล็งให้กึ่งกลางนะครับ ก่อนที่จะวางนะครับ ครับ ผมก็จะทำการกดเลยนะครับ กดเลยนะครับ อืม เพื่อให้ แน่นขึ้นนะครับ ให้มันแน่นขึ้นนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ แน่นแล้วนะครับ นี่ก็เป็นการติดคีบฉลาม นะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็รับสัญญาณได้นะครับของนิสสัน นาวาร่า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองทดสอบวิทยุกันนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัว คีบรับสัญญาณวิทยุคีบฉลามรับสัญญาณวิทยุเรียบร้อยนะครับเราจะมาลอง ทดสอบคลื่นสัญญาณกันว่าโอเคไหมนะครับ ตัวนี้เข้าที่ เอฟ เอ็ม นะครับเราหาคลื่นครับ เพราะส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้เปิดอยู่แล้วนะครับ เอฟ เอ็ม ตอนนี้ผมอยู่ที่ ระยองนะครับ โอเคนะครับ ก็ รับคลื่นสัญญาณได้ชัดเจนนะครับ
แผ่นดินเนาะเป็น
นะครับ
ลมตะวันออกมากกว่าเพราะฉะนั้นฝนในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ยังน้อยก็อาจจะต่อ
คลื่นชัดนะครับคลื่นชัดนะครับ อ่า ถือว่าโอเคนะครับ นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับกับตัว คีบ รับสัญญาณ คีบฉลามรับสัญญาณวิทยุนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ